สาม วิธีธรรมะบรรเทาทุกข์ Dharma Remedies for Suffering ทุกข์ไม่ต้องหนี แค่รู้ทันมันก็เบา หนึ่ง. รู้ทันทุกข์อย่าหนีมัน อย่ากลัวที่จะมองทุกข์ตรงๆ มันไม่ได้แกร่งอย่างที่คิดแค่เราเลิกวิ่งหนีทุกข์ก็หมดฤทธิ์ รู้ทันทุกข์ ทุกข์ก็หมดฤทธิ์ หนีทุกข์วิ่งใส่มัน กล้าดูทุกข์ใจจะเริ่มเย็น ทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องสู้ แต่คือสิ่งที่ต้องรู้ ดูทุกข์เหมือนดูเมฆเดี๋ยวก็เคลื่อนผ่านไป ความเข้าใจทุกข์ทำให้เราไม่ต้องเป็นทุกข์อีก สอง. อยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มใจ ใจที่อยู่กับตอนนี้ไม่ห่วงวันพรุ่งนี้ ไม่ย้อนอดีตคือใจที่เบาสบายไม่แบกสิ่งใดเกินจำเป็น ตอนนี้ไม่มีอะไรน่าทุกข์เลย ถ้าเราไม่คิดเพิ่ม หายใจเข้าเห็นทุกข์หายใจออก ปล่อยมันไป ใจอยู่ที่ไหนความทุกข์ก็อยู่ที่นั่น อดีตคือเงาอนาคตคือภาพหลอน ปัจจุบันคือของจริง ทุกข์ไม่มีที่อยู่ถ้าใจไม่เผลอไปพักในอดีตหรืออนาคต ใจที่อยู่ตรงนี้คือใจที่ไม่มีอะไรต้องแบก สาม. เมตตาต่อตัวเองและผู้อื่น ใจที่อ่อนโยนต่อตัวเองจะไม่บีบคั้นความผิดพลาด จะไม่หมุนวนในคำด่าในใจ และพร้อมจะแบ่งความเข้าใจนั้นให้ผู้อื่น ทุกข์ไม่ใช่ปัญหาใจที่ไม่เมตตาตัวเองต่างหากที่เป็น เมตตาคือธรรมะที่ละลายทุกข์ได้ดีที่สุด ใจอ่อนโยนทุกข์จะไม่กล้าอยู่ เมตตาไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังแห่งการให้อภัย อภัยให้ใจเราเองก่อนแล้วความสงบจะเข้ามาเอง ใจที่เมตตาคือใจที่ไม่สะสมความเจ็บปวด